Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away.
Morning Monday จากถนน 33 สุวรรณศรครับ ตัดกับ 304 นะครับที่นี่ สี่แยกสามทหารกบินทร์บุรีเช่นเดิมครับ เป็นเช้าที่สดใสนะครับ สดใส อุณหภูมิประมาณ 25-26 นะครับ แต่ว่าก็รู้สึกได้ว่า <laughs> แดดร้อนนิดนึงอยู่นะครับตอนนี้ เมื่อคืนมีฝนลงมาบ้างนะครับ น่าจะเป็นฝนส่งท้ายสั่งลานะครับ ทราบว่ากลางเดือนนะครับ พยากรณ์อากาศบอกว่าอากาศจะหนาวเย็นฉับพลัน อากาศจะหนาวเย็นฉับพลันนะครับ ช่วงกลางเดือนตุลาคมนี้นะครับ ซึ่งพายุบอกว่าไม่มีแล้ว แน่นะวิ เพราะว่าฟิลิปปินส์นะครับ ทาง เกาะไหหลำนะครับ แล้วก็จีนตอนใต้ เพิ่งจะถล่มทลายสายฝนพายุฝนฟ้ากระหน่ำนะครับ จากพายุ แมทโมนะครับ ออกเสียงยากนิดนึง แมทโมนะครับ ถล่มทลายเมื่อวานนี้วันอาทิตย์นะครับ จีนตอนใต้ทางด้านเกาะไหหลำแล้วก็จีนแผ่นดินใหญ่ทางด้านที่ขึ้นจากฝั่งจากเกาะไหหลำนะครับของจีน ถ้ากระทบกับไทยก็ไม่มากนะครับ ทางด้านภาคอีสานตอนบนนะครับ แล้วก็ภาคเหนือ ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่า ข่าวที่เน้นๆก็คือว่าอากาศจะหนาวเย็นลงฉับพลัน ซึ่งภาคอีสานกับภาคเหนือ ตอนบนนะครับ อุณหภูมิจะต่ำกว่า 20 ว่างั้นนะครับ ก็ต้องรอดูกันครับ ต่ำกว่า 20 ก็ไม่เบานะ ใช้ได้นะครับ สี่แยกสามทหารกบินทร์บุรีครับ ซ้ายไปขวา ถนน 304 กบินทร์บุรีโคราชนะครับ ทางขวาบขส.กบินทร์บุรีครับ อยู่ระหว่าง SCB กับ KBank ทางขวานะครับ เข้าไปในซอกเล็กๆตรงนั้นนะครับ แล้วก็ไปโผล่ทางด้านแมคโครก็ได้บนถนน 304 ครับ วันนี้ฟ้าสวยครับทุกคน ป้ายขอบคุณทหารยังอยู่นะครับ ทางซ้ายนะครับ หมอลำดนตรีต่างๆ วงต่างๆ มีกำหนดการเปิดวิกที่นี่นะครับกบินทร์บุรีบริเวณรอบข้าง ใกล้เคียงนะครับ ในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ หลายวงเลย ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ สวัสดีจากถนน 33 สุวรรณศรนะครับ ขอให้เป็นวันที่ดีนะครับ ทุกคน เป็นวันจันทร์ที่ดีที่สุดเลยนะครับ